ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการใหม่ของบริษัทอีซูซุสงวนไทยกรุงเทพจำกัดสาขาบางนาในวันนี้ครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่า เพื่อมาร่วมพิธีเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการใหม่ ของบริษัทอีซูซุสงวนไทยกรุงเทพ จำกัดสาขาบางนาที่จัดขึ้นในวันนี้ เรามีความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอการบริการที่ดีที่สุด และสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า โชว์รูมและศูนย์บริการใหม่แห่งนี้ จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกท่าน ทั้งในด้านการจำหน่ายรถ ISUZU ที่มีคุณภาพดีเยี่ยม และให้บริการหลังการขายกับทุกท่านค่ะ
ในนามของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารของบริษัทอีซูซุสงวนไทยกรุงเทพจำกัด เรามั่นใจว่าโชว์รูมและศูนย์บริการใหม่นี้ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการลูกค้าของกลุ่มอีซูซุให้มากยิ่งขึ้น
ขอแสดงความยินดีกับสงวนไทยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือทำเลทองที่สุดแล้วของกรุงเทพนะว่าเยอะถ้าเกิดในแง่โลจิสติกเนี่ยผมว่าไม่มีที่ไหนสู้แถบตะวันออกได้ การเชื่อมโยงกับ EEC เชื่อมโยงวงแหวนนิคมอุตสาหกรรม ขอให้อีซูซุสงวนไทย แล้วก็รวมทั้งตรีเพชรแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆ ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ